เคยรู้สึกใจเต้นแรงไหมครับ เวลาใกล้ถึงกำหนดส่งงานวิจัย ผมเข้าใจเลยครับ การจะเขียนวิทยานิพนธ์ให้เสร็จทันเวลาเนี่ย มันรู้สึกเหมือนเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมครับ แต่วันนี้ผมจะมาบอกวิธีสร้างตารางเวลาการทำงานวิจัย ที่ใช้ได้จริง และช่วยให้คุณคลายความกังวลลงได้ครับ อย่างแรกเลยนะครับ ให้เริ่มจากวันสุดท้ายที่คุณต้องส่งงานครับ ทำเครื่องหมายไว้ไปปฏิทินเลยครับ ให้เป็นวันที่คุณไม่มีทางลืมได้เลย ทีนี้ย้อนกลับมาครับ อะไรบ้างที่ต้องทำให้เสร็จก่อนถึงวันนั้น แบ่งโปรเจกต์ใหญ่ๆให้เป็นส่วนย่อยครับ ลองนึกถึงการทบทวนวรรณกรรม การเก็บข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูล การเขียนแต่ละบทดูสิครับ ทันใดนั้นภูเขาของงานที่ดูใหญ่โตก็จะดูปีนง่ายขึ้นเยอะเลยครับ ต่อไปนะครับ กำหนดวันเริ่มต้นและวันสิ้นสุดที่ชัดเจนให้กับแต่ละขั้นตอนครับ ทำให้เป็นจริงได้นะครับ และเผื่อเวลาไว้สักหน่อยเสมอ สำหรับเวลาที่สิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามแผน เพราะเชื่อผมเถอะครับ มันไม่เคยเป็นไปตามแผนหรอก แล้วก็อย่าพยายามจำทั้งหมดนี้ในหัวนะครับ ใช้เครื่องมืออย่าง Trello, Notion, Google Calendar หรือแม้แต่ Excel ธรรมดาก็ได้ครับ สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้การติดตามความคืบหน้า และการปรับเปลี่ยนแผนง่ายขึ้นเยอะเลยครับ Break time zone เจ็ดให้เลยครับ สุดท้ายนะครับ ตรวจสอบตัวเองทุกสัปดาห์ครับ อะไรที่ได้ผล อะไรที่ไม่ได้ผล ปรับเปลี่ยนตารางเวลาตามความจำเป็นครับ นี่คือระบบทั้งหมดครับ เริ่มจากจุดสิ้นสุด แบ่งย่อยงาน กำหนดเส้นตาย ใช้เครื่องมือ และทบทวนทุกสัปดาห์ครับ ทำตามนี้ แล้วการส่งงานวิจัยทันเวลาไม่ใช่แค่ความฝันอีกต่อไปครับ แต่มันคือความจริงใหม่ของคุณ ถ้าคุณพอวิดีโอนี้ประโยชน์ กดไลค์ กดติดตาม และแชร์กับเพื่อนนักวิจัยของคุณด้วยนะครับ